กันไหมคะว่า ประกันที่คุณมีกันหลาย ๆ เล่มนั้นน่ะ เวลาเกิด สวัสดีค่ะ พี่อ้อยประกันชีวิตคิดง่าย ๆ ในช่วงของพี่อ้อยบอกเล่า 90 วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับความคุ้มครองแผนเงินล้าน วันนี้เราจะอยู่ในช่วงของธรรมชาติหน่อยนะคะ มีเสียงไก่เสียงอะไรเพราะนึกได้ก็อยากจะเล่านะคะวันเรียกว่าแผนคุ้มครองเงินล้านนะคะ มันดียังไงอะแผนคุ้มครองตัวนี้คุ้มครองอยู่ 3 กรณีด้วยกัน1การเสียชีวิต ข้อ2นะคะคุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ข้อที่ 3 คุ้มครองการเป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร 3 ข้อนี้ตอบโจทย์ความกลัวของมนุษย์ค่ะ เพราะมนุษย์กลัวอยู่กันไม่กี่เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ที่เป็นปัญหาของมนุษย์นั่นก็คือการที่มนุษย์อายุยืนเกินไปอะค่ะมีนะเราจะพูดกันว่าเฮ้ยอายุยืนเกินไปนะ ลูกหลานจะดูแลเราไหมเราเตรียมเงินไว้สำรองหลังจากเราเกษียณแล้วมากพอหรือเปล่า อยู่ได้ไหม20 ปีต้องมีกี่ล้านนะคะ ข้อที่ 2 ความกลัวนั่นก็คือกลัวที่จะอายุสั้นเกินไป อายุสั้นเกินไปในวันนี้เรารู้ใช่ไหมคะแต่พรุ่งนี้เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เรามาทำงานทุกวันหิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน เราไม่รู้วันหนึ่งเราจะได้หิ้วกระเป๋ากลับบ้านหรือเปล่า ฉะนั้นสิ่งที่เรากลัวในยามที่อายุสั้นนั่นคือภาระและหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถดูแลพ่อแม่ส่งลูกเรียนหนังสือ นั่นคือภาระที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมในวันที่เราไม่อยู่หรืออายุสั้นเกินไป ความกลัวข้อที่3นั่นคือกลัวในเรื่องของการเป็นบุคคลทุพพลภาพหรือพูดภาษาชาวบ้านนั่นคือพิการนะคะ ในเมื่อวันที่เราพิการแล้วเนี่ยเรามี เงินสำรองเลี้ยงดูตัวเองไหมหรือต้องเป็นภาระใครไหมในวันที่เราเป็นบุคคลทุพพลภาพ ถ้าเรากลัวสิ่งนี้วันนี้เรามีแผนเงินล้านที่จะมาตอบโจทย์ความกลัวของมนุษย์ด้วยกันนะคะ แผนเงินล้านตัวนี้จุดเด่นก็คือว่ามันจะคุ้มครองทั้ง 3 กรณีอย่างที่บอกตอนเบื้องต้นนะคะ ก็คือการเสียชีวิต การเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง และกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพ นะคะ ผู้ชายอายุ 30 ปีนะคะ เบี้ยไม่แพงเลยนะคะ เดือนละ 786 บาท หรือปีละ 8,940 บาท นั่นให้ความคุ้มครองแล้วนะคะ แผนตัวนี้ที่เรามานำเสนอนะคะ รายละเอียดของเบี้ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราคงจะไปคุยกันในรายละเอียดของเวลาเราสอบถามกันนะคะ แต่จุดเด่นของแผน 786 บาทเนี่ยชีวิตทุกกรณีรับ 1 ล้านบาท ตรวจเจอโรคร้ายแรงรับ 750,000 กลายเป็นบุคคลทุพพลภาพรับ 1 ล้านหยุดส่งเบี้ยและคุ้มครองต่ออีก 250,000 มี 1 ล้านไปรักษาตัวในวันที่เราพิการนะคะ จุดเด่นของโครงการตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ CI Perfect Care หรือโรคร้ายแรงที่อยู่ในแผนนี้ นะคะ เราให้ความคุ้มครองถึง 3 ระยะด้วยกันนะคะ ระยะเริ่มต้นนะคะ 25% ระยะกลาง 50% และระยะลุกลามจ่าย 100% นั่นคือหมดความกังวลว่าฉันเป็นโรคร้ายแรง หรือคนหลาย ๆ คนที่ซื้อกรมธรรม์โรคร้ายแรงไว้เนี่ยอาจจะบอกว่ากรมธรรม์เดิมที่ซื้อไว้เนี่ยต้องเป็นระยะลุกลามเท่านั้นนะคะ ตัวกรมธรรม์ถึงจะทำงาน แต่วันนี้โครงการ CI Perfect Care ที่อยู่ในแผนเงินล้านตัวนี้จะให้ความคุ้มครองทั้ง 3 ระยะเลยค่ะ นั่นคือสิ่งดีๆ ที่เราอยากมานำเสนอหรือเอามาแชร์ให้กับ พี่น้องทุกคนนะคะว่าวันนี้ถ้าเราจะสร้างกรมธรรม์สักฉบับหนึ่งเป็นฉบับแรก กรมธรรม์ตัวนั้นน่าจะตอบโจทย์นะคะ หลาย ๆ ท่านหมดกับความกังวลไปเลย นั่นคือแผนเงินล้านนะคะ สอบถามกับตัวแทนที่อยู่ใกล้ ๆ ท่าน หรือตัวแทนที่ดูแลท่านอยู่ สอบถามรายละเอียดอื่น ๆ ได้ในเพจของเรา วันนี้เรายินดีที่อยากจะบอกเรื่องราวดีๆ ในช่วงบอกเล่า 90 ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่น้องทุกคนในที่มาชมคลิปนี้อยู่ได้ฟังกัน แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้ดีนะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูแล้วพบกันกับช่วงบอกเล่า 90 ของพี่อ้อยในครั้งต่อไปนะคะ